你好สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวชายหาดไต้หวันนะคะ ที่นี่เลยค่ะ Baishawan นะคะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ มาถึงช่วงเช้านะคะ ประมาณเก้าโมงครึ่งมั้งแดดร้อนมาก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ แดดร้อนนะคะ แต่พอลงน้ำแล้วน้ำทะเลเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆเขาก็จะมีให้เช่าเสื่อแล้วก็มีเต็นท์แบบนี้ เราก็เช่าเสื่อมาแล้วนะคะ แล้วเราก็แบบว่าเลือกเต็นท์ได้ตามใจชอบเลย นี่ค่ะคลื่นของเขาจะเป็นคลื่นใหญ่ๆอ่ะสักพักหนึ่งก็จะมีคนเริ่มมาเที่ยวละ จริงๆมากันแบบเป็นครอบครัวเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีแบบว่ามีสอน surfboard ด้วยตรงนั้นค่ะ แล้วที่นี่เขาก็จะมีการ์ดคอยดูตลอดเวลานะทุกคน จริงๆมีเช่าห่วงยางด้วยนะคะ แต่ว่าชิชาไม่ได้เช่ามาเล่นแต่น้ำทะเลพอค่ะ แล้วก็กลัวดำมากเลย ไม่อยากขึ้นจากน้ำเลยพอเล่นแล้วสนุกมาก แนะนำนะคะ ใครจะมาให้มาเล่นช่วงบ่ายๆ แล้วก็ถึงเย็นเลยคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ เพราะว่ามาช่วงเช้ามันจะร้อนเกินไปนะคะ จริงๆเป็นชายหาดที่แนะนำเลยนะ ใครมาไต้หวันก็อยากเที่ยวทะเลก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ ไปละ บ๊ายบาย